มอสโก
รัสเซีย รัสเซีย โอ้
อุ้ยพี่อาร์ต
อุ้ย เวอร์มากแม่
ดาราเบอร์ใหญ่เยอะนะเรื่องนี้
เวอร์มาก
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Face Thailand
หมูอ่อน
อีวาน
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 เย่อีวาน
ยาอีวาน
ครับ
อีวาน
กูชอบการเมมเป็นภาษาไทยเนี่ย
อย่าไว้ใจดนัย
นึกว่าอย่าไว้ใจทาง
กำลังเล่นมาถึงขั้นรัฐมนตรีที่เป็นเส้นสายของฉัน
พอทราบครับ ผมพอจะมีแผนสำรองอยู่บ้าง
ดี
อุ้ย
เออมองหน่อย
แล้วเรื่องไอ้ดนัย ได้เรื่องไงบ้าง นี่ครับนาย
อู้ เบอร์ใหญ่จริง
จริง
ติดตามไอ้ดนัยให้ใกล้ชิดขึ้น ดูว่ามันทำอะไรอยู่ แล้วติดต่อใครบ้าง ทราบอะไร
ฟ้าผ่าลงกลางอก
อุ้ย
อย่าเปิดประตูมั่วซั่วนะ
ยาย
มาไวจัง
ยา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 
แรงเหมือนกันนะ
ยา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 
มองก่อน
ไม่มองเลยอ่ะ
โอ้ ต้นหนักจริง
มึงแรงอยู่นะบุกมาถึงห้องเลยอ่ะ
นี่ฉันว่าไง
อุ้ย
นี่ไง
แซ่ฟ้าเมื่อกี้ก็ปอแปะอยู่นะกูชอบอ่ะ
บอกเดี๋ยวน้องเจ็บจริงอีดอก
ปอแปะอยู่อ่ะ
เกลียดคำว่าปอแปะอีดอก
คุณคือใครเหรอครับ
ลอย
ฉันควรเสียใจไหมเนี่ย ที่นายจำฉันไม่ได้
ฟีลลิ่งแบบ
ผมไม่รู้จักคุณนะครับ
มาตามของอ่ะ ของของฉัน
ฉันขอเข้าไปหน่อยคิม
ช่วยปล่อยมือจากประตูผมหน่อยได้ไหมครับ
มีพ่อมีแม่นะ
ผมไม่รู้จักคุณจริงๆขอโทษด้วยนะครับ
แนะนำตัวหน่อยได้
ผมไม่มีอะไรจะคุยกับคุณแล้ว
ขอเสียมารยาทนะครับ
ลุมอ่ะ
กลัวมาก
เออบุกลุกเวอร์มาเฟีย
นี่ห้องนายเหรอเนี่ย
เป็นมาเฟียก็ต้องมีมารยาทบ้าง
แล้วนี่อยู่คนเดียวหรือเปล่า
ใครอนุญาตให้คุณเข้ามา ออกไปจากห้องผมเดี๋ยวนี้นะ
เออนิสัยเสีย
งั้นผมจะโทรแจ้งตำรวจจริงๆด้วย
ขโมย
คุณ ขอเก็บไว้แป๊บหนึ่งนะ เราจะได้คุยกันดี
เอาบริการออกไป
นี่คุณรู้ที่อยู่ผมได้ไง
ๆยอมรับแล้วสินะ
คุณตำรวจ
ว่าจำฉันได้
ตำรวจก็อยู่ของเขา
ผมไม่รู้จักคุณ ไหนบอกว่าสติดี
คิมิโนโตะ
จำได้หมดทุกอย่าง
ไม่รู้จักไม่ได้แปลว่าจำไม่ได้
เมื่อคืนนายยังเรียกร้องให้ฉันกอดอยู่เลยนะ
มีคนปักแจ๋ว
อินเลยวะ
แล้วทำไมวันนี้ผลักไสฉันแล้วล่ะ
ก็จำได้แต่ไม่รู้จักไงก็ไม่รู้จัก
มึงปล่อยให้ป้าปักแจ๋วไป
ปากแจ๋วดีเนาะ กูอยากเห็นคุณกมลเอาตีนถีบหน้ายิงตอนเนี้ย
เฮ้ยคุณกมลไม่น่ารักอ่ะ
คุณกมลไม่น่ารักหรือเปล่า
ผมไม่ได้ทำอย่างนั้นสักหน่อย
โอ้
จะบอกว่าลืมเรื่องเมื่อคืนของเราสองคนไปแล้วเหรอ
มันเขียวอะมึงกูกดดันอะ
ฉันซีดหมดแหละ
อุ้ยอุ้ย
อ้าว
บริการอยู่บริการอยู่
อะไรอะไรเบียวๆเนี่ยกูชอบ เบียวอีก
โอ้ย
เข้าห้อง
เขามือเขาอินเดีย เขาเอโดอะ
ออกไปอย่าเข้ามานะพิมพ์
เอโดละเอโดละ
วิ่งแล้วไปนอนบนเตียงเลยวิ่งไปนอนบนเตียง
ล็อก
โอ้ย
เออ
น้องวิ่งน่ารักจ้า
เรามาคุยดีๆกันดีกว่าคิม
เราไม่เข้าห้องน้ำคิม
นายจะหนีฉันทำไม
คุยดีๆลงอ่าง
ถ้าจะคุยคุณก็อยู่ตรงนั้นแหละ
เอชาเอชา
คุณชื่ออะไรนะ
จับไม่ได้ถ้านายแน่จริง
กโม
ฉันชื่อกมล
ชื่อบุษบา
ฉันชื่อบุษบา
นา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 
ชอบกินปลาร้า
นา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 
นานา
ไม่ทีแรกจะเล่นกับหรือว่าจริงๆแล้วชื่อกมลนามสกุลสัน
บา โดด กมลสันดานอะไร
คุณต้องการอะไรจากผม
ว่า
เพราะผมคือ
คำถามแรกเนี่ย
ประธานบริษัท
การที่ฉันจะหาที่อยู่ใครสักคน มันไม่ได้ยากสำหรับฉัน
ไปเท
คำถามที่สอง ฉันอยากให้นายไปอยู่ที่บ้านฉัน
เลยเหรอ อุ้ยตะโกนทำไม
ทำไมผมต้องไปอยู่กับใครก็ไม่รู้ที่ผมไม่รู้จักด้วยล่ะ
จริงจริงอันนี้เห็นด้วย
แล้วอีกอย่างเรื่องเมื่อคืนเนี่ย มันก็ผ่านไปแล้ว ให้มันผ่านไปไม่ได้หรอ
จบกันแล้วให้มันจบไป
นายจะคิดแบบนั้นก็ได้ แต่สำหรับฉัน นายคือคนที่ฉันอยากอยู่ด้วย
อุ้ย
หมอ
ฉันจะให้เวลานายคิดก็แล้วกัน แล้วฉันจะมาหานายทุกวัน
โว้
มาทำความรู้จักจนกว่านายจะตอบตกลงไปอยู่กับฉัน
ไปก็ได้
ไปก็ได้เอาไป
เดี๋ยวรอ
มันก็แค่ความสัมพันธ์คืนเดียวหรือเปล่า One night stand อะคุณ ลืมมันไปไม่ได้หรอ
ไม่ได
ไม่ได้หรอก
้
อีกอย่าง
เธอคนที่ฉันตามหา
ผมไม่มีวันไปอยู่กับคุณหรอก
จะรอดูจ้าหนู
ถึงมันจะเป็นแค่คืนเดียวเนี่ย
โอ้
แต่มันก็เป็นคืนเดียวที่ทำให้ฉันติดใจ
อุ้ยคุกกี้
แล้วก็ถึงใจ
คุณกมลคุณกมลขอรองเท้าด้วยคุณกมล
พี่โยน พี่โยนขึ้นเตียง
นายเปรียบความสัมพันธ์ one night stand เป็นความสัมพันธ์อย่างอื่นไม่ได้หรือไง
ไม่ได้มึง
ออกไปเลยนะคุณผมไม่คุยกับคุณละ
กูทนไม่ไหว
ออกไปจากห้องผมได้ละ
ถ้าขึ้นเตียงกูขนาดเนี้ย
มับ
ทำไม
กูทนไม่ไหวแล้ว มันหยาม
ฉันก็แค่จะรับผิดชอบนาย
เรื่องความรักไม่ใช่
ให้โอกาสฉันไม่ได้เลยไง นายก็รู้เนี่ย ว่าคืนนั้นเราเข้ากันดีขนาดไหน หรือว่านายคิดว่ามันไม่ดี
ดีถ้าพี่ฟาดแรงกว่านี้
เปิดโอกาสให้ฉันมาเจอ มันยากมากเลย
อุ้ยอุ้ยน้องตีปากเราเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปส่งพวกมึงมา
ตอนนี้ซีรีส์อะโอเค คนที่ไม่โอเคอะมึงเป็นที่อะไรหนา
ซอฟซาดิสเหรอ
ไม่เราคิดตลก
คุณกมลแล้วก็คุณที
คุณกมลคนสันดาน กมลละ
หรือว่านายคิดว่ามันไม่ดี
เลยอย่าทำเป็นกลัวดิ
ก็แค่เปิดโอกาสให้ฉันมาเจอ
ไม่งั้นจะยิ่งแน่ใจนะเว้ย
มันยากมากเลย
จุบไปเลยจบ
โอ้นี่เมื่อกี้ด่าเขาเรื่องมารยาทอยู่เลย
โอ้ย
สู้เขาลูกสู้เขา
กัดปากเขา ไข่เคาะ ยังไม่ได้อนุญาตเลยลูกดอกก็ไม่มีมารยาทเหมือนกัน
เขาประตูอยู่ดิ เกือบแล้ว
ขอโทษที่รบกวนนายคุณคิมด้วยครับ
มีภารกิจด่วน
มีอะไรก็ว่ามา
โกดังของเราที่ฉะเชิงเทรากำลังถูกเพลิงไหม้ครับ ตอนนี้กำลังดับไฟกันอยู่
เผาป่าเหรอ
วันนี้ฉันคงไม่ว่างคุยกับนายต่อ นายลองคิดเรื่องของเราดูต่อแล้วกัน
เรื่องของเรา
เป็นใครมาจากไหน
เออมันก็แอบน่ากลัวอยู่ดิ
เป็นใครมาจากไหนก่อน
หลงตัวเองเบอร์ร้อยอ่ะ
อิทธิพลค้ำฟ้า
มึงอย่าเที่ยวไปเชื่อนะ
เกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย
ได้
ท่าทางอย่างกับมาเฟีย
โดนด่าเหรอ
คง สั่งคนไปดูแลคิมด้วย อย่าให้คลาดสายตา
ครับนาย
ที่ทำอยู่อ่ะ มันคือการบุกรุกพื้นที่ส่วนตัวเขา
มึงเขาไม่สนหรอกคนพวกเนี้ย
สามคนคมชัด
แล้วเรื่องที่โกดัง เกิดอะไรขึ้น
โชคดีที่สินค้าล็อตล่าสุดของเราถูกส่งออกไปแล้ว มีเหลือแค่เสื้อเกราะไม่มากครับ ส่วนลูกน้องของเราปลอดภัยดี
ต้องเป็นแก๊งพี่บีมแน่เลย
แล้วบอกพวกตำรวจแล้วใช่ไหม ว่าไม่ต้องมายุ่ง
เรียบร้อยแล้วครับ
ดี ฉันจะจัดการเรื่องพวกนี้เอง
เฮ้ยข้อสองเหรอ
ร่างทรงสอง
ตอนนี้ซีรีส์อะ
ทำเนาะ
เริ่มโอเคแต่มึงอะ
เออ
ไม่ไหวนะ
และร่างทรงสอง อีแตกอีแตกอีแตก
แต่หน่อย
ไม่ อะไรจะหยุด
มา
โอ้เฮ้ยซีเรียส
ใครส่งพวกมึงมา
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
นายถามอ่ะ ก็ตอบดิวะ
คุณดนัยอรุณพัฒน์
ถ้ามึงไม่ตอบเนี่ย งั้นก็
เฮ้ย เลยเหรอ
โอ้ย แล้วหน้าตาแต่ละคนก็คือแบบ
ทำความสะอาดให้เรียบร้อยด้วย แล้วพวกมึงก็ไปสืบมาด้วยนะ ว่าใครส่งไอ้สว่างนี่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เอาเลยเหรอวะ
นี่ไง
ไหนมึงบอกกูไงโดนจับไปคนเดียว
เนาะ
ไอคนที่โดนจับคงสารภาพนะครับนาย แต่โกดังของมันก็เสียหายนะครับ
เรื่องนั้นกูรู้นะ แต่มันก็รู้ว่ากูคนลงมืออะ ฆ่าลูกน้องกูหมดเลย ตั้งใจจะกู ไอ้ขมล มาสืบยุ่งยากเรื่องกูก่อน แถมยังฆ่าลูกน้องกูอีก
จริงค่ะ
ย้ายพักเลยเหรอ
ชาติ ไม่มึงกับกูต้องตายกันไปข้าง
ชอบคนเลว
เฮ้ย
เร็วเดียว
มึงไปตามทุกคนมาประชุมด่วนอยู่นี้
จับไป
정보는 곧건심을
어이.
보내는 겁니다.
무서워.
하지만 그날이 오기 전에 저는 직접 한국으로
오빠
날아간 겁니다.
จ้างงี้
꼬몬 씨 혼자 오셨네요. 이완 씨는 같이 오시는 건가요?
이완 씨는 저에게 이름 즉방히 마치셨으니까 이완 씨에게 자세히 보고하겠습니다.
네, 그럼 한국에서 보시죠. 네, 좋은 소식 기대하겠습니다.
เขาน่าจะมีพื้นฐานอยู่แล้วเนาะ ฮูราอยู่
อุ้ย
ก็เดอิดไง
เดอิดไงคนนี้อิดไง
น่ารักอ่ะ
รดน้ำแบบนั้นต้นไม้ก็จะตายหมดไหม
น่ารัก
เป็นอะไร
เป็นแฟนเดย์
เปล่า กูแค่คิดอะไรเพลินๆอ่ะ
มึงคิดถึงเรื่องอะไรอยู่ ตั้งแต่กลับมาจากงานเรื่องรุ่นน่ะ
ดนัย
มึงเหม่อบ่อย
นึกถึงอะไรอยู่ นี่มันดนัย
กูไม่ได้อยากงี่เง่านะ แต่บางทีกูคิดว่ามึงกับพี่คิม
ไม่ใช่
กูมีแค่มึง อิด คิดแค่นี้ก็พอ
โซพูดได้ ใครๆก็พูดได้ลมปากอ่ะ
เอาอีนี่มันมาไปพักๆว่ะ
ไม่เชื่อใจได้ยังไงอ่ะ
อย่าคิดมาก
หายแล้ว โอ้กระบองเพชรช้ำน้ำตายหมด
เขาไม่ต้อง
ไม่มันอยู่ได้ด้วยแสงแดดไม่ใช่หรอ
กระบองเพชรไม่ต้องลดขนาดนั้น
คุณคิมครับผมยังไม่ได้บอกเลยนะคุณคิม
ว่ามา
คุณกมลบอกว่าอีก2 วันจะมารับคุณคิมไปกินข้าวครับ
โอเคผมรู้ละ โอ๊ย ขอโทษนะครับ ช่วยเอาขาออกไปจากประตูหน่อยได้ไหมครับ
นายชอบคุณคิมมากนะครับ ทำไมคุณคิมใจร้ายกับนายผมจัง
ต้องได้เงินเพิ่มแล้วนะโบนัส
โบนัสแล้วนะ
เอ้า
ลึกๆก็ชอบ9090จอน22
ไปพักเถอะ พรุ่งนี้น่าจะเหนื่อยทั้งวัน
ครับนาย
บริการดูอยากได้รางวัล
น้ำค่ะ
อุ้ย
เบอร์ใหญ่อยู่นะ
คุณกมลคะ คือว่า
มีเรื่องอะไรคุยกับฉันหรือเปล่า หรือว่าเรื่องหลานชาย
ใช่ค่ะ
อยู่ไหนแล้วล่ะ
อยู่ในครัวค่ะเดี๋ยวป้าไปพาเขามาสวัสดีคุณกมลนะคะ
นายเคยเห็นหลานชายป้าเขาหรือ
ยังเลยครับ
ผู้ใดล่ะเนาะ
ใบบุญ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไร
ใบบุญครับ
เรียนอยู่ชั้นไหนล่ะ จะอยู่ที่เนี่ย ดูแลยายก็พอ ส่วนเรื่องเรียนเนี่ย ฉันจะเป็นคนรับผิดชอบเอง
คุณกมล
เอาตามนั้นแหละครับ ไม่ต้องคิดมากถือเป็นบุญคุณอะไร
เฮ้ยให้เห็นอีกมุมนึง
เอาตามที่ฉันบอกแล้วกัน
พ่อบุญทุ่ม
ขอบคุณค่ะ
คม
ครับ
ไปตามชัดมา
จัดการทุกเรื่องด้วย
ได้ครับ
เหรอ
ใบบุญ ขอบคุณคุณกมลสิลูก
เป็นบุญมึงแล้วใบบุญ
ขอบคุณครับ
ใบบุญของจริง
ใบบุญเย็นด้วย
ฉันไปพักผ่อนก่อน
เค็มเลย
ใบบุญ ขอบคุณพี่คมเขาด้วยสิลูก
อ๋อ ขอบคุณครับพี่คม
เอา
วันนี้ครับ ถ้าไม่มีธุระอะไรแล้วผมขอตัวนะครับ
ใบบุญดู เอ็นดูคมอยู่นะ
คมบุญเหรอ
เออคมบุญ
คมใบ
เห็นไหมยายบอกแล้วว่าคุณกมลท่านใจดี
ครับ
น้องบอบอลูก
เอา
อ่ะอีใบบุญมันก็ชัดเจนอยู่นะ
เลยเหรอ
ต่อหน้ายายอ่ะ
ผมนอนเอาลงมาเลยค่ะ อยู่ในชุดนอนเลย
แล้วมันสัมภเวสีนะ
ปิดประตูใส่ลูกน้องฉันเหรอวันนี้
อีลูกน้องก็รายงานเก่ง
คุณกมล
คิดถึงอะดิ
จำเสียงฉันได้ด้วย
คุณไปเอาเบอร์ผมมาจากไหนเนี่ย
โอ้ยเขารู้จักที่อยู่มึงเลย
ไม่รู้เลย อยู่ๆเบอร์นายเนี่ยก็มาอยู่ในเครื่องฉัน
โกหกนิสัยเสีย ทำไมคุณไม่ขอผมดีๆล่ะ
โอ้ยด่า
มันละเมิดความเป็นส่วนตัว
ด่าน่ารักจัง
เจ้าของก็ยังไม่อนุญาตเลย
โอเคโอเคฉันยอมแล้ว ถ้างั้น ฉันขอนายเลยแล้วกัน นายอนุญาตไหมล่ะ
ก่อนขอโทษก่อน
ไม่ผมไม่อนุญาต แล้วก็ห้ามคุณโทรมาหาผมอีกนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย ผมจะเปลี่ยนเบอร์
น้ำชา
โค้ก
ฉันแค่จะโทรมาบอกนายว่า
แบบจาง
ฉันต้องบินด่วนไปทำงานที่ต่างประเทศ
วิเหมือนพี่เจมส์เลยอะ
2-3 วันเนี้ย
จริงๆนะ
ฉันคงไม่ได้ไปหานาย
แต่เขาไปโซน
ไว้ฉันกลับมาแล้วเนี่ยฉันจะไปรับนายที่คอนโด
รับไปไหน ผมไม่ไปอยู่กับคุณหรอกนะ
เอ้ย
นี่คิดเรื่องไปอยู่กับฉันแล้วเหรอ
เฮ้ย
ฉันก็แค่ จะพานายไปกินข้าว
ไปไหนผมก็ไม่ไปทั้งนั้นแหละไปกินข้าวผมก็ไม่ไป อีกอย่างผมไม่ไปกับคนอย่างคุณหรอก
เออ
แค่นี้นะผมจะนอนแล้ว
แต่แก
ใครจะไปกับคนอย่างคุณ ไม่มีวันซะแล้ว
พูดคนเดียวเก่งนะตัวละครตัวเนี้ย
ตัดภาพ วินเจน
อุ้ย เลยเหรอ
มีความสุข เปิดโอกาสให้ตัวเองมีความสุข
โอ้โห
มีความสุข เปิดโอกาสให้ตัวเองมีความสุข
มึงอะ
สีอะไรเป็นแบบนี้เนาะ
TikTok
มึงหัวเราะอะไรอ่ะ
ดูหนังหน้าโรง
หน้ามึงตลกมากอะที่พี่ทอยแท็กมา
ตลกยังไงวะ
คิ้วขมวดหน้าเข้ม หน้าเครียดอะไรขนาดนั้นวะ แต่ก็เหมาะแคปชั่นแหละ
เขาควรอยู่ห้องสีอบอุ่นเกิดการลดต้นกระบองเพชร
คู่รักสายโหดเหรอ อืม
ได้ไหม
แล้วมึงโหดยังไง
โห ก่อนกูโหดมากเหอะ
ตอนเนี้ย
ไม่คุยกับมึงแล้ว
ไม่โหดอะดีแล้ว อย่าเป็นเลนตาพานอะ
ทำไมอ่ะ
กูขี้เกียจปาก
รูปพี่คิมนี่ดูดีทุกรูปจริง
ชมมันจัง
ๆก็ดูดีจริงๆไม่เชื่อดูดิ
เออ
อืม
ทดสอบหน่อย
กูเลิกคิดมากเรื่องพี่คิมแล้วนะเพราะมึงบอกมึงจะมีแค่กู
อืม ดีแล้ว
มึงสัญญาใช่ไหมว่ามึงจะมีแค่กู
สัญญาได้ไหมจ๊ะ
อืมสัญญา
ฟอด
You always be my day one
ได้เลยเป็นแฟนกันแล้ว
ซาวแบบ
จะหยวนหวนมาก มันมีอะไรมีอะไร
อุ้ย
ซาวคือเป็นชู้กับผี
โอ้
เอา
ร้องไห้
ร้องไห้อีกแล้ว
กูก็นึกว่าตัดใจได้แล้วคุณคิม
ตัดใจไม่ลง
และก็ไม่จำคือตัดเป็นซีนแบบนี้เลยรถ
ไม่แค่ว่าเขาจะยอมรับไหม
เมื่อไหร่เราจะลืมได้สักที
เอ้า
อุ้ยต่อไปเวลากูเสียใจกูต้องคิดแบบนี้แหละในระหว่างที่เราเสียใจอยู่อ่ะ
อีกคนนึงอ่ะ
ไม่ได้
กูเขินอ่ะ โอ้
คำรามบ่อยเหี้ยเลย
โอ้
คนลงแล้วคนลง Welcome back to Thailand
Land of Smile
Thailand
Come on from
Thailand
ต้มยำกุ้ง
ยายา VIP แจ
อะไรกัน
ดีใจที่เขาได้กลับบ้าน
ยายา
ใคร
เฮ้ยมาทำงานแล้ว
เฮ้ย
Welcome back to your office เขาจะมารับไปดินเนอร์นะเตรียมตัวนะตินนะวันนี้หรอ
เอาพี่คิมหายแล้วเหรอ
หายแล้วสิ พี่เลยรีบมาไง พี่ไม่อยู่เนี่ยพวกเราจะเหงากัน
ไม่ต้องเลยพี่คิม เมื่อกี้จินเพิ่งคุยกับพี่เมย์อยู่เลยว่าพี่คิมมาใจร้าย ไม่ยอมให้พวกเราไปเยี่ยมที่คอนโดด้วย
พี่กลัวพวกเราติดไข้ไง
ใครที่ชน คนที่ใช่
ว่าแต่ไข้จริงๆ หรือว่า
อย่านะ
แฮงคะ
อ๋อ
รู้ทันแล้วเราเนี่ย
ทำไมจะไม่รู้
จะมีโอกาสมาห้องช่อง
แล้วนี่มีงานอะไรที่พี่ทำค้างไว้อีกไหม ส่งมาให้พี่ได้เลยนะพี่มารับกรรมแล้ว
ได้ค่ะ เดี๋ยวจะส่งกรรมส่งงานไปให้ถึงโต๊ะเลยค่ะ
เออ
งั้นพี่คิมรอสักครู่นะคะ
เร็วๆค่ะ พี่รอไม่ไหวแล้ว
เอาปกตินะ อะไรก็ได้ตอนนี้หิวมาก
น้องคิมครับ
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ
อุ้ยพี่ตั้ม
น้องคิมเป็นไงบ้างครับ เมื่อวานพี่มาหาแต่ว่าเมย์เขาบอกว่าคิมไม่สบายก็เลยไม่ได้มา แต่จริงๆเนี่ย พี่อยากไปเยี่ยมน้องคิมมากเลยนะครับ
คือเมย์บอกปัดไปอะค่ะว่าพี่คิมไม่ชอบให้ใครไปเยี่ยม
คือผมดีขึ้นมากแล้วครับเชิญคุณการันทางนี้ก่อนก็ได้ครับ
มั่นใจว่ากระซิบเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
นั่นน่ะดิ
การัน
ถ้าพี่รู้ว่าคิมเนี่ยบ้านอยู่ที่ไหนเนี่ย พี่คงไปเยี่ยมที่บ้านแล้วล่ะครับ
บุย
นี่ครับ พี่เอากระเช้าผลไม้มาให้
แต่คน
ตอนแรกเนี่ย
ดูมีมารยาทนะ
จะฝากให้เมย์ไปให้คิม
เข้าตามตอกออกตามประตูนะ
รับมาก่อนมันก็น่ากินอยู่นะ
ขอบคุณนะครับ แต่วันหลังเนี่ย ไม่ต้องก็ได้ครับ
น้องคิมครับ
คิมดูเป็นบอสเนาะ
น้องคิมพักกลางวันแล้วใช่ไหมครับ งั้น ทานข้าวเที่ยงกับพี่นะครับ นะครับ
ไฟแสนคนมีมารยาท
คือว่า ผม
ใหญ่เท่าฟ้า
ครับฟ้าครับฝน
ลำเข้ามาเลย โอ้
ลงจากเครื่องมานี่เลยอ่ะ
ฟาร์มคอเรีย
เยีย
น้องคิมครับ
เมื่อไหร่จะหยุดพลาดสักทีวอแวกับคนของฉันอยู่ได้
โอ้ย
เชิญครับ
อุ้ยอย่าลืมสิไม่จริง
นี่มันโรงแรมที่เราเจอกันนี่ คุณตั้งใจจะทำอะไรกันแน่
แล้วนายคิดว่าไง
คุณเปลี่ยนไปนะคะ เมื่อก่อนไม่เห็นคุณเป็นแบบนี้เลย คุณเคยใจดีกว่านี้
ฉันไม่ใช่คนใจดี
ก็เป็น EP ที่ไปตามง้อเขาถึงคอนโด
คือเป็นเอาอย่างนี้เป็น EP ที่
อยากทำความรู้จัก
ตอนนี้คุณกมลน่าจะไล่ล่าน้องละแล้วก็เป็น EP ที่แบบว่าน้องเนี่ยก็ต้องเป็นเหมือน
เอโดไง
เป็นเหมือนเหยื่อที่กำลังจะโดน งำ
ถ้าพูดภาษาแบบไม่สุภาพก็คือตามเมียกลับบ้าน
ใช่
แล้วแต่ป้าแบบเงี้ยหาย
แต่น้องก็เริ่มสับสนแล้วนะ เริ่มแบบคิดแล้วว่า
หรือว่าเราจะมีใจ
แต่ใจก็ยังพัวพันกับคนเก่าอยู่
ด้วยความที่แบบว่าเขามาด้วยความแปลกๆอ่ะมันจะแบบ accept เลยเราก็ยังยอมรับตัวเองจุดนั้นไม่ได้เข้าใจพี่ปะแต่ในขณะเดียวกันส่อง IG เขาแล้วก็ร้องไห้ ยังมีแฟน
คือจริงๆอ่ะเราว่ามันคงเป็น feel แบบคือน้องคงไม่ได้คิดอะไรน้องคงคิดว่าเป็นแค่ one night stand แต่เขาคงรู้สึกดีที่เขามาทำอะไรแบบมาทำอะไรพิเศษพิเศษ
เจอกลางวันเจอกลางคืนไงแล้วมาเจอเวอร์ชันกลางวันมันก็คงแบบ
คนละ mood
ก็ลองดูว่าจะชนะใจน้องได้หรือเปล่าคุณมาเฟียที่ค่อนข้าง bad bad คนนี้
แต่คุณกมลน่ะเขาเรียกว่าอะไรเขาก็ให้โอกาสแบบเขาเรียกให้เวลาเนาะให้เวลากับน้องเพราะว่าถ้าในลักษณะของคุณกมลต้องอะไรต้องไวคือต้องแบบ
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับน้องคือแบบอ่ะให้เวลาให้น้องได้ตัดสินใจมันก็เลยเลิศ
นั่นแหละ
ก็ใจช่วย
น่าติดตามเหมือนกันเพราะว่าก็เป็นแนวมาเฟียเนาะก็ต้องรอดูว่าเป็นยังไงต่อ
ดูสด ทุกวันพุธ
ใช่ดูสดทุกวันพุธ5ทุ่มนะฮะทางช่อง GMM 25 แล้วก็ดูย้อนหลังทางช่อง YouTube Y Entertainment นั่นเองนะคะ ฝากด้วยแล้วกันสำหรับร้ายนักนะ รักของมาเฟีย
ติดตาม reaction ของเราด้วยนะคะ
ในทุกช่องทางค่ะ Facebook Twitter IG แล้วก็ช่อง YouTube ที่สำคัญอย่าลืมกด
ไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และสำคัญที่สุดคือกด
กระดิ่ง
สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ Goodbye.